เจ้าจะแต่งงานกับพรหมทัตจริงเหรอ
เจ้าก็เป็นเพียงแค่หมื่น
เราก็ไม่ได้อยากมีชีวิตแบบนี้เช่นกัน ชีวิตที่เราถูกกำหนดมาให้เป็นเพียงแค่ผู้ที่ต้องยืนมอง มันไม่ได้ตลกหรอกนะ
เรามีศักดิ์ถึงเป็นลูกกษัตริย์กล้าดียังไงมาพูดกับเราแบบนี้ พูดไปเจ้าก็ไม่เชื่อหรอก
คิดถึงสุดๆเสนอหน้าตั้งแต่เด็กยันโตเลยนะ
พระชายาทรงเป็นอะไรไปเพคะ
ไม่มีวี่แววช้างเลยสักตัวพระเจ้าค่ะ
มันไม่ปกติ ชัดแล้ว พวกเราถูกหลอก
พวกมันอยู่นั่น
ป่านนี้ลูกจะเป็นตายร้ายดียังไงบ้างก็ไม่รู้เพคะ
หากเราพลาดแม้แต่เพียงนิดเดียวพรหมทัตอาจจะไม่มีเมืองให้กลับมาเลยก็ได้
ไม่จริง เราไม่เชื่อ
ร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตาย ในฝั่งคงคา สงสารนางเอ๋ย กำพร้า พร่ำเรียกหา แม่ปลาบูทอง